ขอกราบเรียนทุกท่านครูอาจารย์ผู้สอนฝึกคุณอเนกมากล้นคุณแก้วระลึกหา กรรมการทุกท่านฝึกมาดีมีวิชา มีปัญญาแหลมคมโปร่งใสใจกล้าสาธุชนคนกล้ามางานตลอดคำการแข่งขันครั้งนี้ให้เสร็จสิ้นผ่านไป ขอกราบเรียนคณะกรรมการและท่านผู้ชมที่เคารพกับผมนายณัฐพลวรภาพนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คุณอเนกมากล้นคุณแก้วระลึกหา กรรมการทุกท่านฝึกมาดีมีวิชา มีปัญญาแหลมคมโปร่งใสใจกล้าสาธุชนคนกล้ามางานตลอดคำการแข่งขันครั้งนี้ให้เสร็จสิ้นผ่านไป ขอกราบเรียนคณะกรรมการและท่านผู้ชมที่เคารพกับผมนายณัฐพลวรภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านดูลาดสิมาเดียวแขนลายที่หนึ่งลายบังคับลายสุดสแนนลายที่สองลายลมพัดเผาลายตามถนัดลายลำเพลินเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
ตีนขึ้นไปแต่ตีนขึ้นเน็ตนั่นนั่นปั๊บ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  ตีน
<laughs> ลายต่อไป ลาย ลมบัดเผาครับ
เวลาเล่นก็ต้องแกะปรับมันเสียนบ่ แต่เวลาแกะปรับให้บุคลิกดีๆนะให้มันต้องโตๆให้มันมาดมาดไว้นะ มีมาดไม่ต้อง
ต่อไปก็สิเป็นลายถนัดลาย ลำเพลิน เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
เฮ้ยพญาแข็งนกแม่พญาหัวหยุ่ม เทียบเท่านั่น ว่ามันเทียบเท่าไม่ให้เลย
ปืนอย่างมุก